โยมน้อยทำบุญหาโยมแม่พาโยมแม่วรรณาทรงมา อุทิศส่วนกุศลให้ท่านได้ล่วงลับ ดับขันไปแล้วได้ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า มีแต่ บุญกุศลเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งพวกเรา ที่เป็นลูกเป็น ญาติพี่น้องก็มีแต่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นะเป็นหน้าที่ ส่วนท่านจะได้รับไม่ได้รับก็อยู่ในฐานะควรจะได้รับไม่ได้รับ ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกแต่พวกเราผู้เป็นลูกเป็นญาติ แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา อันนี้เป็นเป็นความดีเป็นบุญของเรา ได้ทำประโยชน์ได้ทำคุณ ได้สำนึกในบุญคุณของบิดามารดา เป็นเป็นความดี ว่าเครื่องหมายของคนดี คือความกตัญญู กตเวทิตา นะไปอยู่ตรงไหนที่ไหนก็ตาม ผู้มีกตัญญูจะไม่ค่อยตกอับ จะไม่ตกต่ำ จะมีแต่ความเจริญเป็นส่วนมาก นั่นเลยอานิสงส์ของการกตัญญูต่อบิดามารดาต่อผู้มีพระคุณทั้งหลาย จะอยู่อย่างเป็นผู้มีความสุขเทวดารักษา แคล้วคลาดปลอดภัย นะ เพราะบุญอานิสงส์อานิสงส์ของความดีของกตัญญู ขอโมทนาโยมแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนโยมแม่เล็กแม่อยู่ นะโยมแม่นุ่นมาฝากไปทำบุญด้วยโยมแม่แซมเอา เอามาทำบุญพี่น้องกับแม่เขียวหลายคน <coughs> ที่มาฝากไว้ก่อน เอาไปร่วมบุญกฐิน สองกองโยมแม่เมื่อคืนโยมแม่ขาวโยมแม่ทั้งหลาย เอาไปร่วมบุญ นะไปร่วมบุญไปห้อมบุญน้ำวัดไตรสิกขากองหนึ่ง วัดนิเพกองหนึ่งเข้ามาเอาไปร่วมบุญ เพราะว่าวัดนิเพมาที่เก่าที่สิบนี่อาจารย์เพียวโยหัน ก็เลยไปถือโอกาสมือถอดก็ ไปโฮมให้พระอาจารย์ทองพันเลยว่าคนกสิมาโยหันพอดี นะวันนี้อาตมาก็ไปโฮมบุญกฐินบันเบาแล้วกองหนึ่ง ไป บ้านน้องนกเขียนอีกกองหนึ่ง มีเขียนบุรีอีกกองหนึ่งโยมแม่ชีรู้จักกัน นี่ไปแต่สักใส่ใส่ที่ขาอีกบันอืมเอาเป็นช่วงเทศกาล บุญกฐิน แต่ เพราะว่ามีแต่คนรู้จักกันมีแต่ญาติธรรม โยมพ่อโยมแม่ ช่วงนี้ก็ อด อดเอาบุญกฐิน ซ่องรู้สึกว่าซ่องมาหลายเพ่นผ่านมาหลายซ่องก็ได้ ทั้งไม่สวรรค์ พูดแล้วคนเห็นซ่องกฐินเหมือนย่านซ่องกฐิน มันเป็นอะไรที่ มันเป็นเรื่องประเพณีแต่บางครั้งมันก็ นะทำให้ใจของเรา แต่ถ้ามีศรัทธาไม่มีปัญหาแต่ถ้าก็ไม่มีศรัทธาเนี่ยกลัวมันจะ มันจะไม่ได้บุญมาก โอ้ยนี่ก็ซ่องนี่ก็ซ่องเนาะตายทิพย์ซื้อกุลนี่ อย่าหาใส่แนวใส่ซ่องเนาะ นะเป็นเรื่องที่ ให้พวกเรา สร้างศรัทธาให้มันเกิดขึ้นให้มันได้จะมีน้อยมีมากก็ กำลังศรัทธาของเรา นะ นะพวกเราให้เข้าใจด้วย บุญ บุญที่มีศรัทธามันจะประกอบด้วยศรัทธาแล้วจะมีอานิสงส์มาก ถ้าทำแล้วไม่ได้ศรัทธามันก็มีอานิสงส์ไม่มากเท่าที่ควร ขอให้เราทำตามกำลังของเรา ว่าศรัทธาเป็น ทรัพย์อันประเสริฐพระพุทธเจ้าว่าเป็นเสบียงรวบรวมไว้ซึ่งบุญกุศล เป็นทรัพย์ด้วยเป็นอริยทรัพย์ภายในเรียกว่าศรัทธาเป็นทรัพย์ ศีลเป็นทรัพย์จาคะเป็นทรัพย์ปัญญาเป็นทรัพย์ การให้ทานเนี่ยก็เป็นการฝังขุมทรัพย์ไว้ นะการให้การรักษาศีลก็เป็นการฝังขุมทรัพย์ การภาวนาก็เป็นการฝังขุมทรัพย์สวดมนต์ หากเราได้ฝังขุมทรัพย์ไว้แล้วเนี่ยเป็นที่พึ่งของเราแน่นอนเพราะพระองค์ว่าจะติดตามคนฝังตลอดไป โจรก็ลักเอาไปไม่ได้ ใครจะเห็นไม่เห็นก็ตามเราได้ทำแล้วไม่ขึ้นอยู่กับใครเห็นไม่เห็น ไม่ขึ้นอยู่ใครจะยกย่องไม่ยกย่อง เพราะบุญ กับบาปไม่ได้ขึ้นไม่ได้ยกขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับเรา เราเชื่อเราเข้าใจอย่างนี้สบายทำบุญ ทำบุญได้อย่างสบายใจ เมื่อเรามีโอกาสมีเวลาเราก็จะไม่ ไม่ไม่ให้มันพลาดโอกาสในการแสวงบุญทำบุญ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล บุญกฐินเป็นกาลทานเป็นเป็นบุญจำกัดกาล เวลาให้เดือนเดียว นะออกพรรษามาแล้ว นะคือบุญกฐินทุกวัดจะต้องมีบุญกฐินส่วนมาก ใครมี ศรัทธามี ครูบาอาจารย์มีกัลยาณมิตรหรือว่า เคยร่วมบุญร่วมกุศลก็จะไปตามที่วัดเราไปเพราะมันมันตรงกันเยอะ พี่น้องบ้านเบ้าบ้านนกเขียนบ้านบ้านน้องเกิดช้างที่อยู่ใกล้วัดเราเนี่ยตรงกันวันนี้ วันที่สี่ที่ห้า ตรงกัน นะวันมาไตรสิกขาอีก ตรงกันมากส่วนมากคนจะเอาเสาร์อาทิตย์ อย่างวัดเราก็เสาร์อาทิตย์เสาร์และเสาร์ที่สอง วันที่สิบเอ็ดเป็นวันรวม สิบสองเป็นวันทอดถวาย เราก็จะได้ร่วมเฉลิมฉลอง สมโภชด้วยพระธรรมในการสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ฟังธรรมจนสว่างเป็นประจำทุกปีของเรา พี่น้องอยากจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องจะมาวันรวมก็ได้วันที่สิบเอ็ดก็ได้ วันที่สิบสองก็ได้ สุดแล้วแต่ เพื่อจะได้ให้ พี่น้องเปิดโอกาสได้มาสั่งสมทานบารมี หรือว่าเป็นทานบารมี โอกาสคนส่วนมากก็จะชอบให้ทานเรื่องของ ทานบารมี ในบุญกฐินนี่มีความรู้สึก อยากจะทำพี่น้องทุกคนเห็นอานิสงส์พี่น้องมา ร่วมบุญก็ได้กินได้ทาน ได้บุญร่วมกันผู้ที่มาอยู่มาจำศีลมา ร่วมงานปฏิบัติในบุญกฐินก็มีความรู้สึกว่า ดีใจมีความรู้สึกภูมิใจนะ สาธุจ้ะสาธุ บุญอะไร นะ นะเพราะเราได้ได้ร่วมบุญกันใจใจเป็นบุญเหมือนกัน ผู้ทำทานก็มีบุญใจเป็นบุญผู้มานะจำศีลภาวนาก็ใจเป็นบุญเหมือนกัน โดยเฉพาะบุญกฐิน ที่วัดของเราไม่มีมหรสพครอบงาน ไม่มีเหล้าไม่มียาไม่ให้เป็นบุญไม่ให้เป็นกฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมอง กฐินบูด กฐินเน่ากฐินเศร้าหมองไม่ให้ใจเศร้าหมองไม่มีไม่มีเหล้ามียา ไม่ต้องเอาสัตว์มาฆ่าอย่างเงี้ย ตัวไหนมันตายเราไปซื้อเอา มาทำอาหาร อันนี้เพื่อจะจะให้เป็นบุญพี่น้องมาได้บุญ แล้วก็ไม่ได้ คิดอะไรขอให้มาพี่น้องได้มาร่วมบุญสั่งสมบุญ ด้วยกัน ไม่ ไม่ได้ต้องการมูลค่าอะไรให้มากขอให้มีคุณค่ากับจิตใจ บริวารกฐินจะมีน้อยมีมากอย่าได้ไปติดใจ พวกเราเป็นผู้มีธรรมในห้ามไปติดใจในเรื่องเหล่านั้น ขอให้พวกเรา เห็นคุณค่าของพระธรรม คนที่มาจำคนที่มาบุญกฐินเราเนี่ยให้มีสติปัญญา ให้รู้ว่าบุญกฐินเป็นยังไงทำกฐินยังไงถึงจะมีความ เข้าใจในบุญกฐินจึงจะสงบร่มเย็น อาตมาพยายามที่จะ ให้ให้ บุญบุญอะไรก็ตามให้มันเป็นบุญที่สงบให้มากๆให้เป็นบุญที่ ไม่มี มหรสพไม่มีเหล้าไม่มียา ให้เป็นบุญปฏิบัติธรรมแม้จะเป็นบุญกฐินว่าปีละครั้ง ก็ตามแต่ก็อยากให้พี่น้องมาให้มีความสงบพยายาม วันทอดวันรวมอะไรก็ตามไม่อยากให้เป็น เป็นงานที่วุ่นวาย ถ้าเป็นบุญที่วุ่นวายแล้วก็เกิดประโยชน์น้อยเกิดบุญน้อย ถ้ามันสงบแล้วมันจะมีบุญมาก คนมามากๆสงบเนี่ยฟังธรรมสวดมนต์ เวลาทอดแม้คนจะมาเต็มศาลาแต่ เราสามารถที่จะควบคุมให้เขาอยู่ในการสงบ นี่มันจะเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก เพราะเราต้องการอยากให้ เป็นสถานที่ที่เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับบุคคลที่แสวงหาความสงบ หาความ หาความสุขหาบุญที่มันสงบร่มเย็น บุญที่สนุกสนาน มันมีเยอะมีมาก แต่บุญสงบร่มเย็นนี่ไม่ค่อยมี เงียบสงบ แต่บุญอึกอึกทึกคึกโครมมหรสพเนี่ยมันมีอยู่เป็นประจำแล้ว แต่บุญสงบเนี่ยหายาก ดังนั้นพวกเราจึงพยายามที่จะ เอาบุญที่เป็นบุญสงบให้มากๆบุญที่มีคุณค่ากับจิตกับใจ ไม่ต้องไปอะไรมูลค่า บริวารอะไรก็ตามจะมีน้อยมีมากเราไม่ได้ไปไปได้ไปยินดียินร้ายอะไร ได้มามีน้อยมีมากไม่ได้ไปยินดียินร้าย ขอให้เราดูแลว่าสิ่งสาระสำคัญก็คือ บุญที่มันเกิดกับใจคือความสุขสงบร่มเย็น เข้าใจธรรมะให้มากมาบุญกฐินเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจงาน งานบุญกฐินให้มากเข้าใจในตัวบุญ นะเข้าใจในตัวบุญจริงๆนะไม่ใช่บุญเฉพาะภายนอกสักแต่ว่าเป็นบุญกฐิน แต่ไม่รู้ความหมายของบุญกฐิน ไม่รู้ความ ความหมายของบุญกฐินว่าบุญกฐินทำยังไง ส่วนมากเราทำบุญ ประเพณีเราก็มีแต่อยากจะให้สนุกสนานเพลิดเพลิน แต่ที่จะให้สงบ ร่มเย็น มันหายาก ไม่ใช่ธรรมดาถ้าไม่มี ครูบาอาจารย์ถ้าพวกเราไม่ได้เข้าใจไม่ได้เรียนรู้ก็จะไม่สามารถที่จะเอาบุญสงบได้ บุญ สนุกสนาน อึกกระทึกกระโคมมันมีมาก นะแล้วก็ มันก็ได้แค่เพราะแค่ทานเท่านั้น นะส่วนมาก จะเอาแต่เพราะทานนะบุญกฐินนี่เป็นการทานแต่ว่าจะเอาบุญรักษาศีลให้สงบนี่ มันมีน้อยมันมีน้อยมากทำได้ยากมาก พวกเราก็จึงว่าสิ่งนี้มันยากยากมันจะได้บุญมาก แม้จะทำยากแต่ก็จะทำอย่างบุญรักษาศีล บุญนั่งสมาธิภาวนา บุญสวดมนต์ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ถ้าได้ทำแล้วมันจะภูมิใจ อย่างอยู่วัดเราเนี่ยไม่มีออกพรรษาเข้าพรรษา อยู่ได้ด้วยสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรม สวดมนต์เนี่ยเป็น เป็นที่พึ่งของพวกเราอยู่ตรงนี้ พี่น้องมา จากทิศทั้งสี่มาก็เพื่ออยากจะมาทำอย่างนี้ เนี่ยพี่น้องมาจำศีลพ่อขาวแม่ขาวแม่ชีอะไร ก็ต้องการอยากมานั่งสมาธิสวดมนต์ฟังธรรม เราก็พอใจอย่างนี้ทำปฏิปทาอย่างนี้ มีแต่อยากให้พี่น้องเข้ามาสู่ศีลสู่ธรรม ไม่เคยที่อยากจะไป อะไรนอกจากพาประพฤติปฏิบัติ ส่วนอื่น เป็นของผลพลอยได้ แต่เนื้อหาสาระอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงทำให้ใจสงบ เรามาให้ทานก็เพื่อจะให้เราเป็นผู้ปราศจากความตระหนี่ออกจากใจ เมื่อเป็นผู้ให้บ่อยๆความโลภมันจะออกจากใจเรา จะไปจะเห็นคุณค่าของการให้ ให้เท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุข ให้สิ่งชอบใจได้สิ่งชอบใจให้สิ่งที่เลิศย่อมให้สิ่งที่เลิศ ให้สิ่งที่ประเสริฐย่อมได้สิ่งที่ประเสริฐเมื่อให้บุญก็เพิ่มขึ้นพระพุทธองค์ เรายิ่งให้บุญมันก็เกิดขึ้นในใจความโลภความตระหนี่มันก็ค่อยๆหมดไปสิ้นไป จะไปโลภไปตระหนี่ไม่มีละในจิตในใจมีเท่าไหร่ ก็จะทำรู้วันฐานะของแต่มันแล้วมันมีความสุขให้แล้วมันมีความสุข ผลบุญก็ย้อนมาหาเราเอง ไม่ได้ ทางตรงก็ได้ทางอ้อมให้เหตุผลในชาตินี้แหละ โยมพ่อโยมแม่อาจจะให้ทานวันนี้ วันนี้เดือนนี้แต่อาจจะให้ผลอีก ปีหน้าก็ได้หรืออาจจะให้ผลทันตาก็ได้บางครั้งเมื่อบุญเราเต็ม อาจจะให้ผลใน ในชาติปัจจุบัน อีกสองสามเดือนอีกหนึ่งปีสองปีก็ได้ แม้แต่ชาติหน้าก็รออยู่เหมือนกัน บุญนี่กินไม่หมด ไม่ใช่ว่าจะได้ จะกินแต่เพราะชาตินี้ให้ผลว่าชาติหน้าก็ให้ผลบาปเหมือนกันบางครั้งให้ผลเฉพาะไม่ใช่ให้ผลเฉพาะชาตินี้ชาติก่อนชาติหน้าก็จะให้ผลเหมือนกันก็ได้ ดังนั้น พวกเราเชื่อว่าการให้ก็เป็นการ สั่งสมบุญในทาง บุญทางนมาแห่งบุญทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล รักษาศีลห้าให้ดีๆศีลแปด ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเรารักษาเป็นบุญของเรา ตัวเป็น เป็นอริยทรัพย์เราว่าบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล เราจะให้มันสำเร็จได้ก็ต้องรักษา ถ้าไม่สำเร็จก็คือรักษาไม่ได้ถ้าเราอยากได้บุญก็ต้องรักษา ศีลห้าเนี่ยโยมพ่อโยมแม่รักษาให้ดีศีลแปด ที่เราตั้งใจพิจารณามาข้อ หนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเราก็รู้ข้อไหนเราเว้นเจตนาเป็นเครื่องงดเว้น จากการฆ่าการลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดเท็จดื่มสุราไม่ได้ เมื่อเราเว้นเว้นได้ก็เป็นบุญของเรา บุญตรงนี้จะรักษาเราจิตของเราจะไม่ตกต่ำตายก็ไม่ตกนรกถ้าคนรักษาศีลห้าได้ แต่ถ้าให้ทานเฉยๆ ยังรักษาศีลไม่ได้เนี่ยไม่แน่ เพราะทานนี้ ยังไม่ปลอดภัยในวัฏสงสาร เพราะว่าถ้าสมมติเราไปให้ทานแล้ว หลังจากออกจากวัดแล้วเราไปฆ่าสัตว์อย่างเงี้ย ไปกินเหล้าอย่างเงี้ยไปพูดเท็จอย่างเงี้ยมันมันไม่แน่ มันอาจจะไปสู่อบายภูมิก็ได้เพราะว่า ตัวทานนี้ จะเป็นเพียงแค่ให้เราไม่ลำบากเรื่องของโภคะ สมมติว่าเราตายแล้วเราเราไม่รักษาศีลแต่ว่าได้ให้ทานมาก ตายอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ แต่ไม่ลำบากเรื่องการอยู่การกินเป็นเป็น ไปเป็นสุนัขของเศรษฐีไปเป็นช้างของพระราชา ไปเป็นแมวของเศรษฐีอย่างนี้ ซื้อหัวอาหารมาให้กินบ่อื้นบ่อยาก อาบน้ำให้พร้อมนอนอยู่น้ำพร้อมหมาลังตัวน้ำเจ้านาย นั่นพ่อทานเขามีเด้ทานทานเขามี แต่หมาตั้งตัวเนี่ยโอ้ยหมัวมีผู้ใดเหลียวแลเบิ่ง นอนอยู่ซื่อเขาก็เตะบอก เพราะว่ามันไม่มีบุญนะนะ หมาโบราณคนเนี่ยโอ้ยทั้งโอทั้งอ ทั้งเมียนฉี มันบุญบุญมันก็มีไม่ใช่มันไม่มีบุญนะใช่ไหมนะคือทานของเขาเขามีทาน บารมีแต่ว่าเขาไม่มีศีล ถ้าเรามีศีลเนี่ยมันจะได้ ปลอดภัยในวัฏสงสารอย่างน้อยๆไม่ตกนรกโยมพ่อโยมแม่ ให้รักษาให้ดีๆ อันนั้นจะได้เข้าใจความสงบก็เกิดขึ้นง่าย คุ้มครองจิตดวงนี้ไม่ให้ตกต่ำคือศีลนี่เลย ภาวนามันสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำ อย่าลืมว่าสวดมนต์ภาวนานี่จะเป็นยาใจ สวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยาจิต สวดมนต์ ทุกวันทุกวันก็เป็นหนทางหนึ่งให้เราพ้นทุกข์ ให้เราได้เกิดจิตเป็นกุศล ในขณะเราสวดความโกรธความโลภความหลงมันก็ไม่มีที่จะไปคิดอาฆาตพยาบาทใคร เพราะเราตั้งใจสวดและระลึกถึงธรรมของพระพุทธเจ้า ขณะนั่งสมาธิก็พยายามที่จะฝึกให้มันมีสติ รู้เท่าทันกองสังขารอย่างเงี้ยรู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งรู้เท่าทันความรู้สึกตนเองให้รู้ว่าขันธ์ห้าเป็นยังไงร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้เราพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆภาวนาเนี่ยมันจะไปป้องกันความหลงหลงในในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทานไปกำจัดความโกรธความโลภศีลไปกำจัดความโกรธ ภาวนาไปกำจัดความหลง โกรธโลภหลงเนี่ยเป็นอกุศลมูลพุทธเจ้าว่าเป็นเป็นรากเหง้าของอกุศล ที่ให้เราเป็นทุกข์ก็เพราะโกรธโลภหลงนี่แหละ ถ้าเรากำจัดได้เราก็จะเป็นผู้ไม่ไม่ทุกข์ห่างไกลจากกองทุกข์ได้ แต่จะมีใครสักกี่คนที่ขจัดความโกรธความโลภความหลงได้ทั้งสิ้นได้หมด แม้ยังไม่หมดก็ขอให้มันบรรเทา อย่างพวกเรามาปฏิบัติอยู่ในทานในศีลภาวนา จะทำให้มันบรรเทาความโลภก็จะลดลงเมื่อเราเป็นผู้ให้ทานเป็นประจำความโกรธก็ลดลงเมื่อเรารักษาศีลอยู่เป็นประจำความหลงก็จะลดลง เรามีสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำมันก็จะลดลงลดลงไปเรื่อยๆ เพราะเป็นเหตุ ให้กิเลสมันลดลงถ้าเราทำเหตุดีผลก็ต้องดี เราจะทำบุญอะไรก็ตามเป้าหมายของเราก็คือทำใจของเราให้มีความสุข ทำใจของเราไม่มีความทุกข์นั่นคือเนื้อหาสาระที่ทำบุญ เพราะว่าบุญเป็นชื่อแห่งความสุขให้ทานนี่ก็เป็นชื่อแห่งความสุขรักษาศีลก็เป็นชื่อแห่งความสุขสวดมนต์ภาวนาฟังธรรมนี่ก็เป็นชื่อแห่งความสุข โยมพ่อโยมแม่เข้าใจอย่างนี้ทำบุญไม่ยาก ให้ทานก็เป็นบุญละ ให้อะไรก็ได้ที่เราจะให้ ให้สัตว์เดรัจฉานก็เป็นบุญให้มนุษย์ให้อมนุษย์ก็เป็นบุญ เนี่ยเราเราสั่งสมไปตามกำลังของเราเรื่อยๆทุกวันทุกวัน บุญก็จะเกิดขึ้น เราเอาบุญเป็นที่พึ่งเอายึดเหนี่ยวแห่งบุญ เมื่อมีบุญพอสมควรบุญเต็มบุญบารมีของเราเต็มก็จะได้สมความปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าอะไรก็ตาม จะสำเร็จเป็นอริยะเจ้าตั้งแต่โสดาบันก็อาศัยบุญ จนไปถึงอรหันต์ก็อาศัยบุญนะโยมแม่ เนี่ยพวกเรามีโอกาสได้สั่งสมบุญ ทำบุญให้มากทำความดีให้มาก ชีวิตของเราจะได้กำไร คุณค่าเนี่ยมันเกิดขึ้นกับจิตกับใจเนี่ยมันหาประมาณไม่ได้ถ้าเราได้เห็นคุณค่าว่าโอ้บุญเนี่ยมันทำให้จิตของเรามัน มีความสุขสงบร่มเย็น ไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อน ไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญปล่อยวางก็ได้ง่ายถ้าเรามีบุญ บุญบุญนี่จะทำให้จิตใจเราไม่ไม่ ไม่ไม่เศร้าหมองไม่เล่าร้อน จะทำให้ใจเราเย็นสบาย เพราะบุญเป็นชื่อแห่งความสุขเนี่ยพวกเราทำบุญให้ทานรักษาอยู่มาจะทำให้เรามีความสุขพระพุทธเจ้าว่าเพราะมันเป็นชื่อแห่งความสุขนำมาซึ่งความสุข แล้วก็จะเป็นที่พึ่งของเราด้วย เราจากโลกนี้ไปมีแต่บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง จิตดวงนี้ก็จะท่องเที่ยวไปตามบุญตามบาปที่เราทำไว้ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพาน แต่ถ้าใครปฏิบัติเพื่อจะหวังพ้นทุกข์ก็สามารถที่จะ ทำให้ที่สุดแห่งแห่งทุกข์ได้ เรียนรู้ขันธ์ห้ากายใจของเราได้ดี ร่างกายนี้ต้องแก่เจ็บตาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพิจารณาอยู่บ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆทุกวันทุกวันมากเท่าไหร่ยิ่งดี เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทำอยู่อย่างนี้บ่อยๆทำไปในใจบ่อยๆวันหนึ่งมันจะวางได้ง่าย วันหนึ่งแต่ถ้าเราไม่พิจารณาไม่คิดพิจารณามันจะไม่วางมันจะยึดมั่นถือมั่นมากเข้ามากเข้าแม้แต่แก่มันก็ยังปล่อยวางไม่ได้ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ ยิ่งเห็นคุณพิจารณามาก มันจึงจะได้โยมพ่อโยมแม่พอกินดวงนี้มันถือมานานถืออัตภาพนี้มานาน มันวางยากถ้าเราไม่มาพิจารณาจริงๆอันนี้ฝากไว้ อาสมควรเจเวลาขอโมทนาสาธุในบุญในลายพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนโยมพ่อโยมแม่ ติโย วิวัชชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวันบันตรายโยสุขีเทหายุโกมอวะอภิวันทนาสิ เรสันเดจัมบุทธาปัจจายิโนจันตารโร ธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภา รังอายุโท พันระโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขังสัทธาตาเมธาวิสุขาโส อธิคันจันติอายุทันตัมบะภะรังวันนังสุขันจัมปฏิภาณโททิคา โหติยาตายะโทปัมปัญจันติติภวันตุสัมปมังกะระ รังคันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัมปมังคาระรังคันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัมปมังคาระรังคันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต ธัมมยังตังกนิกปัจจเวกนัมปะทังปนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสปินทัมปะตัมปฏิเสวามิเนวะทวายนะมัทายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมาสกายสันติติยายาปนายะวิหิงสุปรติยาพระมจาริยานุคหายะอินติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปเทสามิ ยาตาราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจ ติ
สาธุขอให้ได้ขอให้เป็นดังพระคุณเจ้าให้พร กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กราบ
แม่ขาวแม่ซี่ตักอาหาร แม่โยมแม่สุภูสุคนกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวขึ้นรถ เที่ยวโมทนาบุญพี่น้องญาติธรรม เอาบุญด้วยกันโมทนาอาจารย์สาครแม่กุดวง ได้ เป็นเจ้าภาพค่ารถ นะพวกเราก็จะไปร่วมบุญกัน เอาบุญกัน